ต่างคนต่างมีหน้าที่โลก
โอ้ my god ดูบินว้ายว้ายเปิดตีหนีดีกว่าไปแล้วไปแล้วคุณหนีก็ได้ไปแล้วโอ้มันพุ่งแรงแรงมากเลยโอ้โอ้โอ้
เรียบร้อย
my god โอ้อ้า
สวัสดีครับ ผมบ๊อบบี้กิตติทัศน์ทวานุรักษ์รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ
สวัสดีครับผมน็อตนายธนพัฒน์จันเกตรหัสหกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองเก้าศูนย์ครับ
วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Overwatch สอง เองนะครับ เย้
เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นบน พี ซี หรือว่าคอนโซลอื่นเช่น PlayStation Nintendo Switch หรือว่า Xbox นะครับ แต่ในที่นี้เราเล่นบน พี ซี นะครับ
ซึ่ง Overwatch สองเนี่ยครับก็ได้รับการพัฒนามาจาก Overwatch หนึ่งครับก็เพิ่มทั้งโหมดการเล่นแล้วก็ตัวละครเข้ามาใหม่ สามารถเล่นได้ฟรีนะครับซึ่งแตกต่างจากภาคแรกที่จะต้องเสียเงินซื้อครับแล้วก็ลิงก์ที่สามารถเล่นได้ฟรีอยู่ตรง description ข้างล่างนี้ครับ
ตำแหน่งในเกมนี้ครับก็จะมีทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะครับได้แก่ Tank ดี พี เอส แล้วก็ Support นะครับ
และเป้าหมายของพวกเราในคลิปนี้ก็คือ ให้คนใดคนหนึ่งไม่ผมก็คุณน็อตนะครับ เล่นให้ได้ Play of the Game นั่นเองนะครับ
ระหว่างเล่นผมจะอธิบาย skill ตัวละครหนึ่งตัวและวิธีการเล่นนะครับ
มาดูกันว่าเราจะทำได้หรือไม่ไปเล่นกันเลย
ว้าวมิดทาว
พิทาว map อะไรนะอ๋อ map ไฮบริด
บอสมาต้องเล่นซับ
ครับเดี๋ยวเราเล่น เล่นเมอร์ซี่แล้วกันคิวชิปก็พุ่งไปหาเพื่อนได้นะ
โอ้ยเขาไม่
พุ่งไปหาเพื่อนอย่างนี้อ่า
ไม่ พอเราอยู่หน้าบ้านเลย
หรือพุ่งแล้วก็บินก็ได้นะพุ่งกด shift แล้วก็ control บินได้ โอ้ไม่นะเกนจิเกนจิอย่าเพิ่ง เอ เอฟ เค เดี๋ยวเราจะชุบเพื่อนทำการชุบเพื่อนจะชุบได้ไหมไม่ได้โอ้เสียดายมาก อันนี้เราทำการยืนจุด ช่วยกันยืนช่วยกันยืน ครับตัวเมอร์ซี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นปืนเล็กได้นะ
thank you
พอยืนจุดเสร็จปุ๊บรถก็จะออกมาให้เราดันรถจนไปถึงจุดสี่อ่ะ ชุบเพื่อนก่อนกดทีชุบอ่าเรียบร้อย
อะไร ต่างคนต่างมีหน้าที่โลก
โอ้ my god ดูบินว้ายว้ายเปิดตีหนีดีกว่าไปแล้วไปแล้ว ก็ ulti ก็สามารถยิงไปไหนก็ได้แล้วก็ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆเพื่อนเพื่อนรอบๆก็จะได้ฮิวไปด้วยถ้าถึง checkpoint ปุ๊บเราจะได้เกิดใกล้ขึ้นโอ้ไม่นะโอ้โอ้ shit โอ้ได้เฉย
ดันเลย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 
เอาดัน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  โอ้ ตัว ulti เบ้านะทุกคน โอ้ ไม่เอ้ยนิดเดียวชนะแล้ว
จบละ
จบแล้วเย้ชนะทุกคนปรบมือไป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  โอ้โหได้เก่งมากเย้เพื่อนได้
จบละ จบละคอนเทนต์จบละ
จบละ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เอา ใช่ไม่ทำอะไรเลยได้เฉย อีกสักตาไหม
มือปืน
อีกสักตาไหม
เอาดิ
เอาดิเอามา
มือปืน
มันมีคนเล่นเหมือนกันตายไปซะ ไปไล่ไปไล่ไปไล่มันไปไล่มันไปไล่มันสวย <laughs> เอ้ยฉีดอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้โอ้ my god โอ้ shit ไม่น่าไปดักเลยไปผู้ดีก็ได้ไปแล้วอ๋อมันพุ่งเก่งแรงมากเลยโอ้โอ้โอ้
เรียบร้อย
my god โอ้อ้าแข็งแข็ง แข็งก่อนแข็งก่อนพี่กำแพงอัดหนีแม่ง
อย่าให้มันอย่าให้มันอย่าให้มันยืดอย่าให้มันยืด
มันจะโอ้ยเอ้ยโอ้โหเอาอีเมยอีเมยไปไกลที่ โอ้โหปิดอัดกูอีก ฉีดเออสวยเฮียเฮียเฮียต้องจูต้องจูต้องจู ไหนวะอ้าวไม่มีใครแข่งเลยเอาเอาแข่งเออสวย
ชนะแล้ว
ชนะไหมชนะไหม
ชนะแล้ว
เออชนะ เย่
ใครจะเอาอะไรเปล่า
เย่ แต่ยังไม่จบนะทุกคนตอนเล่นอีกหนึ่งหรือสองตาถ้าเราชนะ
ตาหน้าฝั่งนู้นชนะก็ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ก็ ก็ สวยโอ้ยมวยล่ามวยล่าสวยเอานี่ไปสวยสวย
สวยสวย
สวยมากสวยมากๆโอ้โหเฮียเยอะมากใน โอ้เย่จบแล้ว โอ้
เนี่ยบอกว่าขอก็ได้ตามที่ขอเลย
มาก
เออหือ
ตอนนี้พวกเราก็ทำเป้าหมายกันสำเร็จแล้วครับ เย้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และ Subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจในการแคสเกมต่อไปด้วยครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยครับ
บ๊ายบาย
เราวิ่งว่อนทั่วแมปบอกเลย
อุ้ยจ้าอุ้ยจ้า
พี่เลน หาไม่เจอ
เห็นไหมคุณเห็นไหม
โอ้ โอ้กลัวทำไมมันไม่ได้แม่
สวย